ต้อนรับวัยรุ่นไทยทั่วประเทศไทย มาดูคอร์สออนไลน์ที่เป็น เรขาคณิตใช้เทคนิคปีทาโกรัสตรีโกณและสามเหลี่ยมคล้าย ตรีโกณสอนไปแล้วงั้นขอสอนปีทาโกรัสกับสามเหลี่ยมคล้ายแล้วกันดูนะปีทาโกรัสครูขอให้นิยามว่ายาว สั้น อ่ะ อันนี้สั้นอย่างเงี้ย อันนี้ สั้นอย่างเงี้ย โอเคไหม สูตรก็คือให้จำว่าด้านเอียงอะยาวเอียงอะยาวสุด อีสองอันเนี้ยที่ประกอบมุมฉากสั้นกว่าด้านเอียงต่อให้รูปจะตีลังกาลายังไงก็ต้องเข้าใจว่าเอียงอะยาวสุดและแกจะไม่มีทางผิดอีกเลย ทีนี้สูตรคือ ยาวกำลังสองเท่ากับ สั้นกำลังสองบวกสั้นกำลังสองทันไหม ทีนี้มาดูเลยสมมติอันนี้นะ ด้านนี้ต้องเป็นอะไร ยาวถูกไหมกำลังสอง สั้นหนึ่งด้านก็คือ8กำลังสองไหมต่อให้มันเอียงก็ต้องรู้ต่อให้มันตีลังกาก็ต้องรู้ว่าด้านนี้ ยาวเข้าใจป่ะ อันนี้ก็คือสั้นเพราะนั้น10 10เป็น100ถูกป่ะ8 8 64แล้วก็บวกสั้นกำลังสองเพราะนั้นลบกัน ได้43 32 36โอเค ลบกันได้36เพราะฉะนั้น ถอด square root โป๊ะโป๊ะทันป่ะทำไมถึงต้องเอา root มาเพราะว่า root กับกำลังสองตัดกันเสมอเพราะนั้นถ้าสั้นกำลังสองกำลังสองเจอ root ตัดก็จะเหลือ root ของ36ทันไหมโอเคถ้าใครงงดูอย่างนี้ ทำไมตัดกันได้อะครูไม่เห็นเข้าใจเลยอย่างนี้ใช่ไหมแปลงร่างดิสมมติครูบอกว่า root x เห็นรูปนี้ต้องเห็นร่างอวตารรูปนี้ square ราก2อ่ะก็จะแปลงเป็น1ส่วน2พอเราไปยกถ้าข้างในเนี้ยยกกำลังสอง ก็หมายถึงมันมีกำลังสองอย่างนี้พอ root แปลงเป็น1ส่วน2นี่คือกำลังสองมันก็จะคูณกันมันก็เลยตัดเพราะนั้นรูปร่างอวตารคืออย่างนี้แต่เห็นอย่างนี้ก็ตัดได้เลยเพราะร่างอวตารเป็นอย่างนี้อยู่แล้วรู้เรื่องแล้วเนาะโอเคมันเลยตัดกันเสมอไง ทีนี้อะไรคูณกัน2ตัวได้36ก็ต้องตอบอะไร6นี่ไง x เป็น6อย่างเงี้ย ทีเนี้ยครูมีวิธีเร็วกว่านี้ป่ะจัดให้ ง่ายมากครูจะเขียนสั้นๆยาวทุกๆอันเลยนะนี่คือชุดตัวเลขของปีทาโกรัสใช้จะเร็วมาก 3 4 5 5 12 13 7 24 25 8 15 17 9 40 41พอ5ชุดนี้หากินตลอดชีวิต ใช่มันไม่ยากเลย เช่นเอ๊ะครูไม่เห็นเหมือนที่ครูบอกเลย6 8 10นี่ไง ถ้าแกเอา2คูณ ต้องคูณทุกตัวนะ3ได้อะไร6 4คูณ2 8 5คูณ2 10เห็นไหมมันก็มาจาก3 4 5นั่นแหละเห็น8เห็น10ก็เห็น6เราทันป่ะจบนะปีทาโกรัสได้เบสิกแล้วเรียบร้อย ต่อมาสามเหลี่ยมคล้ายเวลาสามเหลี่ยมคล้ายคือ 1ครูดูรูปนี้ก่อน ทันป่ะดึงออกมาเนาะ ดึงออกเขียนอย่างนี้ ได้3 ได้4ตรงนี้ฉากทันป่ะแต่ตรงนี้ไม่รู้เพราะว่า มันยาวทั้งหมด25แล้วก็รูปใหญ่ ที่ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C ตั้งชื่อแล้วกันตรงนี้ C A B C ตรงนี้ D ตรงนี้ E อ่ะ E แล้วก็ D อ่ะโอเคป่ะ หรือใส่ชื่อแล้วงงชิบเป่งเลยอย่างนี้ใช่ไหม โอเค อันเนี้ยรวมกันได้เท่าไหร่ อันนี้คือนี่คือรูปใหญ่ใช่ไหมเพราะนั้นวัดจากนี่ถึงนี่มันมี3กับ x เวลารวม ก็ต้องเป็น3บวก x ด้านยาวตรงนี้20เนี่ยด้านตั้งๆใน20สามเหลี่ยมคล้ายทำไมคล้ายอ่ะสังเกตไหมว่ารูปสีม่วงใหญ่กับอีรูปสีแดงเนี่ยมุมตรงนี้เท่าแล้ว1แล้วมันฉากเหมือนกัน สามเหลี่ยมคล้ายแปลว่ามีมุม3มุม เท่ากัน2มุมจาก3มุมก็ถือว่าคล้ายแล้วทันป่ะหรือมีด้าน3ด้าน เท่ากัน2ด้านจาก3ด้านก็ถือว่าคล้ายแล้วทันป่ะ หรือ อยู่ในรูปนี้ เนี่ย เท่ากันกับอันนี้อันนี้เท่าอันนี้มุมนี้เท่ากันอย่างเงี้ยก็คล้ายแล้วเหมือนกันก็นี่ไง1 2 3 1 2 3ประกอบกันแปลว่าสามเหลี่ยม2ถึงแม้ว่าจะเล็กจะใหญ่แต่มันเท่ากัน ว่าใครใช้คำนี้ถือว่าคล้าย เพราะฉะนั้น เวลาเราทำอันเนี้ยเราอยากได้ x เท่าไหร่สมมติคำถามคือ x เท่าไหร่เวลาทำสามเหลี่ยมคล้ายอันนี้รูปเล็ก อันนี้รูปใหญ่ทันปะเราอยากได้ตัวนี้เราก็เอาตัวนี้ตั้งข้างบนจะได้ไม่ต้องย้ายข้างสมการตรงนี้25เนาะ ครูก็เอาเป็น3บวก x จากรูปใหญ่คือนอนๆตรงเนี้ยทันปะ หารด้วย20ตรงๆของรูปใหญ่ จำได้ไหมว่านอนนอนหารตรงๆนอนนอนหารตรงๆพอเป็นรูปเล็กก็นอนนอน หารตรงๆทันไหมย้าย20มาคูณเพราะฉะนั้น3บวก x เท่ากับ3คูณ20แล้วหาร4เดิมแบบนี้ตัดเนาะ4 5 20เพราะนั้นได้15โอเคช้าๆช้าๆเดี๋ยวเราตามไม่ทัน5 3 15ย้ายไปลบตามหลักสมการเพราะนั้น x ตอบเท่าไหร่เลย12แบบเนี้ยก็จบละ x ตอบ12อันนี้คือเทคนิคปีทาโกรัสและสามเหลี่ยมคล้าย